น้องๆ หลายคนเป็นกันไหม มีความกังวลกับการสอบ NETSAT อ่านไม่ทัน เนื้อหาเยอะ เตรียมเนื้อหาไม่ถูก อยากได้ตัวช่วย เพื่อขจัดปัญหานี้ พี่ฟ้าใสแนะนำหนังสือรวมเฉลยข้อสอบ NETSAT วิชาภาษาไทย เหมาะสำหรับน้องมปลายที่จะใช้เตรียมสอบ NETSAT เพื่อพิชิตคะแนน ห้าสิบ บวกบวก ในหนึ่งเล่มประกอบไปด้วย รวมข้อสอบจริง บวกเฉลย สาม ครั้งย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งทับหกห้า สองทับหกห้า หนึ่งทับหกหก และมีเก็งแนวข้อสอบเสมือนจริง รับรองว่าอ่านแล้วแม่นในเรื่องการทำข้อสอบมากยิ่งขึ้น และมีเฉลยข้อสอบแบบละเอียดยิบให้กับน้องๆ และมีรวมสถิติโควต้ามขท้ายเล่มให้น้องด้วยนะ ที่สำคัญยังไม่หมดนะ ยังมีแถมวิดีโอติวฟรี NETSAT ฟรี ห้า ชั่วโมง มูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เขียนโดยดรมือเซียนที่เชี่ยวชาญด้านเฉลยข้อสอบโดยเฉพาะ พูดมาขนาดนี้แล้วคิดว่าราคาแพงใช่ไหม บอกเลยว่าราคาไม่แพงนะ ราคา สามร้อยสามสิบ บาท ได้ครบจบที่เดียวขนาดนี้ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ